สงสารจังเลย ลามพักโก้เนี่ยมันคือผิวหนังน้อง จะแพ้นางก็ชอบน้ำทะเลเนาะ แดงนะคะ แดงไปหมดเลยดูสิ โอ้ลูกสงสารจังเลย ดูสิถ้าอยู่ใต้คอเลยคือแบบทั้งหน้า ไม่เป็นไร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 
ไปหาหมอมาใช่ไหม ฮะ นางเป็นผิวหนังค่ะดูนี่ น้องแดงหมดเลย เนี่ยค่ะ แดงลามไปถึงคอเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงตัวอีก ถึงเท้าฝั่งนี้อีกใช่ไหมลูกปากหนูอีกเนี่ยค่ะ แพ้น้ำทะเล เนี่ยไม่ขอดูหน่อยไม่ขอดูหน่อยเนี่ยค่ะ สงสารมาก สงสารมาก
Go sit, okay? Now, wait. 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 Need to wait. Wait. Okay, good girl. Good girl. Good, good girl, Pagoose. What a good girl, sweetheart. What a good girl. <laughs> วันนี้พักโก้ไม่สบายค่ะ ใช่ไหมคะลูก ไม่ใช่ไม่สบายค่ะ แพ้ ปรากฏว่าน้องแพ้ ถ้าใครต้องการจะเลี้ยงหมา French Bulldog นะคะ <laughs> อย่างแรกคือ น้องแพ้ง่าย ผิวน้องแพ้ง่ายมาก แล้วไม่ว่าจะเป็นแพ้อาหารนะคะ แพ้แชมพู หรือว่าแพ้น้ำอย่างเงี้ย เวลาพาน้องไปอาบน้ำก็ต้องแบบให้อาบแล้วก็เหมือนน้องขนสั้นใช่ไหมคะ เช็ดตัวก็คิดว่าน้องจะหาย แต่บางทีน้ำมันซึมเข้าไปในใต้ผิวหนัง พอส่งน้องไปอาบน้ำเนี่ยจะต้องให้มีแบบเครื่องอบให้ขนแห้ง นางนั่งรออาหารค่ะ วันนี้เอาความน่ารักของพักโก้มาฝาก ก็คือคิดว่านางคงแพ้น้ำทะเล จากผื่นสองผื่นก็ผื่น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 ปรากฏว่าวันนี้น้องเป็นแบคทีเรียเขาเรียกว่าคุณหมอบอกว่า bacteria skin infection นะคะ ก็ต้องกินยาฉีดยาไป1เข็ม อยู่ได้2อาทิตย์ ใช่ไหมคะลูก เนี่ยค่ะพออ่านไปละไปละ แล้วค่ะ ไม่มีทวีตละ ไม่มีทวีตละไหนนอนซิอ่ะมามี่จับดูก่อน ก็หมดไปนะคะ 2,600 กว่าบาทเกือบ 2,700 เพราะ ยา1เข็มนะคะฆ่าเชื้อ ยาอีก2อาทิตย์นะคะ เสร็จแล้วมีแชมพู อยู่ไหนไม่รู้แล้วแชมพูแพงๆอ่ะ เกือบเท่าไหร่นะ 700 บาท แชมพูสำหรับแพ้ นะคะ แล้วยังไม่เสร็จเดี๋ยวกลับไปที่บ้านบนดอย เราก็ต้องไปทำต่อกันอีก ใช่ไหมคะลูก ฟัง เอาฟัง คือต้อง1 เดือนแต่เราจะกลับแล้วต้องไปต่อที่บ้านอีกมีใบส่งตัวด้วยนะคะเนี่ยคนนี้ เนี่ยดูชื่อ พักโก้ดาลี่ นี่ดูใต้ผิวน้องค่ะเนี่ย สงสารน่ะ มันเริ่มแบบตั้งแต่ปากหมดเลยค่ะเนี่ยปาก <laughs> ค่ะ ทำหน้าสวยๆตัวเองเป็นคนสวยทำหน้าสวยสิคะลูก
นี่ค่ะ medicated foam นะคะ เป็น โอ้โห poison เลยตรงนี้ เห็นราคาไหมคะ ก็เกือบ700 สรุปแล้วคือเราออกมาจากร้านหมอด้วยเงิน 2,600 2,700ค่ะ ประมาณนี้ ถ้าอยู่บนดอยบ้านเราไม่ถึงเต็มที่ก็คงแบบไม่เกิน500อะ ซาบซึ้งเหรอคะทำหน้าแบบซาบซึ้งใช่ไหมโอ้โหไม่ถ่ายหนูทำไมคะ ไม่ถ่ายหนูทำไมคะ สรุปแล้วก็คือถ้าใครอยากเลี้ยงน้องหมาพันธุ์นี้นะคะ สมมติถ้าเป็นพันธุ์ French มานั่งกับมัมมี่เร็วมานั่งกับมี่มานี่มานี่มานั่งด้วยกันมามา ถ้าใครอยากเลี้ยงน้องหมาเป็นพันธุ์ French Bulldog อันดับแรกคือเรื่องเห็นพักโก้ใช่ไหมเรื่องของผิวหนังนะคะ และแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นางน่ารักน่ารักมากตอนนี้พักโก้แบบปีกว่าๆแล้วเนี่ยค่ะมานั่งเฝ้า แล้วนางอ่ะ ห่วงเจ้าของซื่อสัตย์แล้วก็ภาษาที่เรา protective อะค่ะอย่างเมื่อวานคุณสามีแกล้งแบบเหมือนซ้อมเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็วิ่งมาแล้วแบบเอาตัวมาเบียดแบบปกป้องหอมทั่วเลย ส่วนโคโค่ใช่ไหมคะโคโค่เป็นหมาพัก ได้นางมาแบบฟลุกๆนางขี้อ้อน อันนี้ก็ขี้อ้อนดูดิ
ตัวไหนก็ขี้อ้อนอ่ะดูสิคะดูนี่สิ เห็นพักโคสไหมเอ่ยเห็นพักโคสไหมเอ่ยไหนดูสิคอเห็นไหม คอเห็นไหมคะ นี่ไงที่แดงๆนะลูกเนาะที่แดงๆ เนี่ยค่ะแดงเต็มตัว ลามไปปกติมันจะไม่เนี่ยค่ะเป็นจุดๆเป็นด่างๆเลยอะ อย่างพักโก้เนี่ยจะไม่หายเองนะคะต้องพาไปหาหมอดูความน่ารักคือนางจะอ้วนๆเหมือนหมูอ่ะขาจะสั้นๆแต่นางเร็วมากเลยนะคะเป็นหมาที่วิ่งเร็วขยับเร็วมากเลยอะค่ะ แล้วขาสั้นไม่มีหางพี่ไม่ได้ตัดหางนางนะพักโก้นางไม่มีหาง โคโค่เป็นปักอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นมาหามัมมี่แล้ว นางจะน่ารักขี้อ้อนแล้วก็ มันอยู่ที่พันธุ์ก็มีส่วนแต่ว่าอยู่ที่นิสัยของแต่ละตัวอีกอะเนาะอย่างโคโค่เป็นปั๊กใช่ไหมคะนางจะขี้อ้อนแล้วก็อย่างน้องหมาสองตัวนี่คือจมูกเขาจะสั้นเพราะฉะนั้นอย่าให้เขาอ้วนมากคุณหมอทักแล้วทักอีกบอกลดความอ้วนลดความอ้วนวันนี้ดีใจด้วยพักโก้หายไปแล้ว5 ขีด พักโก้จะอยู่ที่10 กิโลค่ะเป๊ะเลยวันนี้ส่วนโคโค่ก็10เหมือนกันอย่างโคโค่ต้องเล็กกว่าพักโก้นะคะ แล้วตรงหน้าเขาจะย่นๆตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมคะ หมาพันธุ์จมูกสั้น และหน้าย่น <laughs> ดูความสบายของพักโก้เนี่ยค่ะ ไม่ได้ตัดหางน้องนะคะ หน้าตรงนี้ใช่ไหมย่นๆเนี่ย เราต้องทำความสะอาดตรงนี้เป็นพิเศษ อย่าให้ชื้นนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเชื้อตามง่าม เนี่ยค่ะ ง่ามนิ้วมือนิ้วเท้านะคะ หู เช็ดภายนอกได้เพราะพักโก้จะหวงหูมากนะคะหรือถึงอย่างพักโก้ที่ปกติเนี่ยเดือนละครั้งอาบน้ำทีไม่เป็นไรสำหรับ French Bulldog นะคะ แต่หมาปักเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเนาะอาทิตย์ละครั้งได้ค่ะ แต่ตั้งแต่ว่าFrench Bulldog เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องผิวหนังเยอะเลยไม่อยากให้อาบน้ำบ่อย แต่พอมาเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บ ก็ต้องอาบอาทิตย์ละ2ครั้งกับยาต้องแช่ยาไว้10-15 นาทีเลยอะค่ะ ก็ใครคิดจะเลี้ยงน้องหมานะคะ สนใจ พี่ว่าหมาพันธุ์อะไรมันก็มีปัญหาหมดมันก็แตกต่างกันไปอย่างบัสเตอร์ก็คืออย่าให้ตัวใหญ่เกินไปเดี๋ยวเขาจะมีปัญหาเรื่องข้อต่อใช่ไหมคะ ก็เอาเขามาเลี้ยงแล้วเนาะก็ต้องเนี่ยค่ะ แม่สุนีบอกต้องดูแลเขาดีๆอย่างเงี้ยดูอ้อนแต่นี่โอ้โหเอามาละมาละ เอา ก็นะคะ French Bulldog กับหมาปั๊กน่ารักมากเลยเนี่ยนี่โคโค่มาแล้วโคโค่มาแล้วโคโค่โคโค่ say hello say hello hi <laughs> that's mommy's phone oh that's my phone <laughs> okay say bye ก็วันนี้ เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ ถ้าใครต้องการจะเลี้ยงหมานะคะ French Bulldog กับปั๊กหรือว่า Golden Retriever นะคะ ถามมาได้เลยค่ะ ประสบการณ์เยอะแล้วกับ2ตัวเนี่ยพักโก้จะเข้าโรงพยาบาลบ่อยหน่อย แล้วก็ พูดถึงลักษณะน้องว่าเป็นน่ารักทั้ง2ตัวเลยนะคะ เอาความน่ารักของ2นางมาฝากแล้วนะ แต่วันนี้จะเน้นพักโก้นิดหน่อยเนาะเพราะต้องพานางไปหาหมอพักโก้สวัสดีค่ะลูก ไหนนั่งลงนั่งลงสวัสดีค่ะโอ้ ไหนคะสวัสดีค่ะหนูไปก่อนนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ เนี่ยค่ะแดงหมดเลยอุ้ยอุ้ยแรงจริงที่ไม่หอมหน่อยI love you I love you love you bye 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 Oh, give me kisses. Hi. Give me kisses. Okay, give me kisses. Come on. Give me kisses. ฮะไม่ต้องมามอมี่แล้วอ๋อ Kiss, kiss, give me kisses. Give me kisses. Give me kisses. ชีวิตหอมหอม Give me kisses. หอมหอมพี่หอม หอมนะ ไม่ใช่กัดนะ I see she'll get up on your belly. Yeah, wait, wait for a minute. She'll get up on your belly. Yeah. อันนี้นี่พักโกสกินยาค่ะ ไหนเดี๋ยวโคโค่สิ โอ้โห ไหนดูสิ ฮะ ตัวฉลาด <laughs> ไหน โอ้ยโอ้ยโคโค่เฮ้ย ไหนตัวฉลาดของ mommy ขอดูหน้าหน่อยสิ โอ้ ขอบคุณค่ะ ฉลาดน้อย เห็นจมูก โอ้โห ต้องไปเสริมไหมเนี่ย <laughs> อันนี้อีก <laughs> โอ้ยตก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 